นะน้องกายสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ผมนะครับนายทีเคนะวันนี้ ผมจะมาสอน root นะผมแบบ root แบบอีกขั้นหนึ่งของ root อะแบบจะให้เป็นแบบพวกแบบ iPhone 11 อะไรแบบเนี้ยครับทุกคน ก็โปรแกรมที่ต้องดาวน์โหลดก็จะมีตัวนี้นะครับผมนี่ตัวนี้เลย ใครที่เป็นเวอร์ชัน5เลยตั้งแต่เวอร์ชัน1 จุดเนี่ยปะถึงเวอร์ชัน5.8 จนปัจจุบันเนี่ย ให้มาดาวน์โหลดอันนี้นะ แต่คงไม่มีใครใช้เวอร์ชันเก่ากว่านี้แล้วบ้างเนี่ยอันนี้ผมจะสอนโหลดเวอร์ชันนี้นะก็ให้มาคลิกอัน2นะเพราะอันแรกมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอัน2จะเป็นไฟล์อะไรวะ RWR ก็ไม่รู้อะเป็นไฟล์ ก็คืออัน2นะทุกคน เดี๋ยวอัน2นะปุ๊บเราก็จะแบบไปโหลดนี้ด้วยปุ๊บแล้วก็ดาวน์โหลดโค้ดด้วยเอาไว้ใช้นะทุกคนมี3อันนะผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะทุกคน พอดาวน์โหลดมาปุ๊บเราก็จะได้มาเป็นในตัวนี้ปุ๊บเราก็แตกไฟล์ออกมานะทุกคนเราก็แตกไฟล์ออกมากดตึ๊กก็ได้เป็นไฟล์นี้มา กดเข้าไปปุ๊บคลิกไปที่เป็ดนี่นะ รอแบบมันรันไปมันนะ นี่ก็เป็น BlueStacks ของผมนะผมเปลี่ยนชื่อมาก็เป็นนี้ก็เป็นเวอร์ชัน 5.8.1 จุดเนี่ย 5.8.1 นะเป็นเวอร์ชันนี้นะ ตอนนี้ก็ยังเป็น 5.8.1 อยู่นะแต่มันจะอัพมาเป็นเท่าไหร่ไม่รู้ตอนนี้เป็นเลข1นะ แต่เวอร์ชันอีกแบบหนึ่งก็เป็นตัวรอง top แล้วกัน <laughs> เราก็ไปที่ root นะทุกคน แล้วก็ติ๊กไปได้ ติ๊กเสร็จเราไปที่ unlock ปุ๊บ เรารอมันโหลดไปสักครู่ พอมันโหลดเสร็จปุ๊บใช่ไหม เสร็จปุ๊บเรากดเข้าไปนะ ปุ๊บพอเข้าเกมมาเห็นปะอันนี้คือ root ติดแล้วนะทุกคน root ติดแล้วนะถ้านี้ขึ้นเป็นสีเขียว root ติดแล้ว เรากดแพดไป แล้วก็นี่ install super soon นะทุกคนปุ๊บ ปุ๊บ แล้วเราให้ทำการกด แค่ปิดนะทุกคนแค่พับหน้าจอลงปุ๊บ แล้วก็มาที่ super su กดนี้อันล่างนะทุกคน อันนี้กดยกเลิกกดตกลงแล้วก็กดไม่ละขอบคุณแค่นี้ทุกคน แล้วก็เอาไอตัว GLT นะผมก็เป็นโปรเจกต์เป็นนี่ ARK ตรงนี้นะAPK เป็นไฟล์ APK ทุกคน ก็ทุกคนดาวน์โหลดตรงไหนก็ไปอยู่ตรงนั้นนะทุกคนก็มาที่อันนี้นะ อันนี้นี่ อันบนไม่เกี่ยว อันบนจะเป็นสีนะจะสอนลงก็คือตัวนี้ แล้วเรากดเข้ามาตรงนี้ กดอนุญาตนะทุกคน กดติ๊ก3อัน กด install แล้วก็รอไปแป๊บนึงรอมันเด้ง เด้งยังเด้งยังโอเคเด้งแล้ว เด้งแล้วเรากดปิดไปเลยตรงนี้ แล้วก็ให้เราไปเลือกที่ Free Fire นะทุกคน แล้ว Free Fire ปุ๊บ แล้วเราอันแรกก็เป็นติ๊กไป2อันนี้นะปุ๊บแล้วก็เลื่อนไป อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บทำตามก็ได้นะครับนี่อันนี้ เอาไปเป็น GPU ก็ให้ ติ๊ก2อันนี้ แล้วก็เลือกเป็น อันนี้นะตัวนี้นะ630นี่นะเป็นตัวใด ปุ๊บ แล้วก็เราไปเปิดโค้ดที่ผมให้โหลดเมื่อกี้นะทุกคน ก็คือตัวนี้มันอยู่ในโน้ต อันนี้ก็ปิดไปก่อนนะแล้วก็ดึงเข้ามาปุ๊บ จะได้ประมาณนี้นะ แล้วก็ให้เรามาใส่นะผมก็ ไอตัว GPU นี่ก็ก๊อปมาปุ๊บ ก็เป็น RER นะผม RER ก็คือตัวนี้ แล้วก็ให้เรามา เรากดคุ้มไว้ก่อนนะแล้วก็กดวาง ปุ๊บ กดตกลง ต่อไปเป็นตัวนี้ Ctrl C นะผม Ctrl C คัดลอกแล้ว Ctrl V วางได้เลย จะเป็นอะไรนะ ION เอาเป็นอันนี้ ION ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ V วาง กดตกลง ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นDOR นะผม DOR ก็ลองหา DOR อยู่ไหนตัวนี้ ครับกดล่าง กดตกลง แล้วก็จะเป็นไอตัวนี้นะจะเป็นยาวหน่อยปึ๊บแล้วก็ copy มา จะเป็น Ctrl C ก็ได้นะผมก็จะเป็นไอตัวไหนนะONS ONS ก็ตัวนี้นะผม ก็ Ctrl A นะผมแล้ว Ctrl V ได้เลย จะได้ประมาณนี้ อ๋อจะหมดแล้วจะใส่อยู่มา1 2 3 4ประมาณ4ตัวนะผมใส่4ตัว ก็ FPS ก็ไม่มีอันนี้ก็อันนี้มีอยู่ ก็ลงมาไปที่ ตัวนี้ทุกคน ก็เสร็จเรียบร้อย ก็ออกได้เลยปุ๊บ แล้วก็จะเป็นตัวเฉดสีนะทุกคน เฉดสีนี้คือเดี๋ยวทำให้ดูใหม่เดี๋ยวลบก่อน ก็คือเราต้องรูทก่อนนะถึงจะนี่ได้นะทุกคนต้องรูทก่อนนะรูทเหมือนที่ผมสอนไปเมื่อกี้นะ คือเราต้องรูทก่อน ไม่รูทมันจะไม่ขึ้นให้นะแล้วก็กดไปที่ APK เหมือนเดิม จะเป็นตัวนี้ ติดตั้งมาปุ๊บ ก็จะได้มากดคลิกเข้าไปปุ๊บ กดลงไปก่อนตกลงไปตกลงไป ก็คือให้เป็นเรื่องอันนี้นะนี่ไอ้3ตัวนี้นะทุกคนแนะนำเป็น3ตัวนี้ ก็คือ สมมติเลือกอันหนึ่งปุ๊บใช่ปะ เราปรับไว้ที่50ผมชอบปรับไม่หมดนะใครจะปรับ100ก็ได้นะผมไม่ว่าเลยผมชอบปรับ50สีมันจะได้แบบไม่สดเกินนะแล้วก็กดตรงนี้ด้านขวาบนเซฟปุ๊บ แต่มันจะเปลี่ยนไม่ได้ทุกคนมันจะเปลี่ยนไม่ได้นะก็คือ อันนี้จะเป็นแบบปกติ นี่เป็นแบบปกติเลยไม่ได้แบบไปเปิดอะไรนะ ใครอยากแบบอันนี้ก็คือแบบสมมติว่าเอ้ยอยากได้สีสวยๆว่ะกดนี่พออยากกลับสีเดิมก็กดอันนี้ แต่ใครอยากตั้งอันนี้เป็นแบบให้สุดก็ได้นะแล้วแบบอันที่3เอาไว้เป็นสีเดิมเลยเนี่ยก็คือเวลาเราแบบเปิด BlueStacks ใหม่มาอีกรอบนึงมันก็จะแบบให้เราต้องมาคลิกใหม่อะไรแบบนี้ทุกคน ใช่ก็คือเราต้องมาคลิกใหม่ อันนี้คืออยากเป็นสีนี้ก่อนใช่ปะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ กดเสร็จปุ๊บ แล้วกดเข้าเกม รอสักครู่คนดู นะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นสีแบบนี้นะทุกคนเนี่ยเห็นปะสีมันจะแบบแจ่มขึ้นนะทุกคน ก็วิธีใช้ก็คือนะง่ายๆนะเหมือนเดิม กดที่นี่นะ กดเลือกปุ๊บใช่ปะเนี่ยจะได้เป็นนี้ แต่ได้ปุ๊บอันนี้คือสีเดิมเราคือเราแบบเอาวันเดียวก็ได้หรือเราจะปรับอะไรยังไงก็ได้นะเป็นสีเดิม ให้มากดอันนี้นะทุกคนปุ๊บ ปุ๊บนี่สีจะใส่แบบนี้แต่ถ้าแบบอยากได้สีเดิมเฮ้ยอยากได้สีเดิมอ่ะเราก็ตั้งไว้สัก2อันหรือไม่ก็อันเดียวนะเนี่ย ปรับเป็น100ก็ได้อันนี้ปรับ50อันนี้เป็นสีเดิมทุกคนเรากดปุ๊บเลือกปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นสีเดิมโรงงาน หล่อๆเท่ๆสีเดิมโรงงานเลยเห็นปะ เฮ้ยเบื่อสีเดิมแล้ววะอยากเปลี่ยนเป็นแบบแจ่มๆปุ๊บกด กลับมาดูปุ๊บ เจ็บแจ้เลยสียังเฟี้ยวแต่ต้องรูทก่อนทุกคนต้องรูทก่อนนะถ้าไม่รูทแบบผมก็คือแบบมันจะแบบไอโปรแกรมพวกนี้มันจะติดตั้งไม่ได้ทุกคนต้องรูทแบบผมก่อนนะ ก็ไม่มีแล้ว <laughs> ขอจบไปนี้นะขอบคุณครับ ขอบคุณ คลิปก่อนหน้านี้2,000วิวนะครับ See you ครับผม